การแข่งรถอะครับจริงแล้วมันก็เหมือนหนังชีวิตนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นการแข่งกับตัวเอง เรารู้สึกว่ารถเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เวลาเราอยู่บนรถอะเรารู้สึกปลอดภัยแล้วมันสามารถ control ได้ทุกอย่าง การเคลื่อนไหวของเรากับรถมันเป็นหนึ่งเดียวกัน คือท้าทายมากเพราะว่าตกไปตายแน่ อัดเสียงแป๊บนึง
โอเคครับสบายๆนะครับพี่พีท
พีทสุพรรณจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นคนตั้งเอง ก่อนหน้านี้ตอนตอนแข่งก็จะมีพี่พีททองเจือด้วย เขาก็เลยต้องเรียกแยกออกจากกัน เขาก็เรียกจากชื่อจากจังหวัดที่เรามา เขาก็เลยเรียกว่าพีทสุพรรณ จริงๆแล้วเริ่มมาจากปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ อะครับ ก็คือ Extreme ชอบ แล้วก็มีโอกาสได้เที่ยวป่ากับคุณพ่อครับ ก็ไปด้วย แล้วก็เริ่มไปลองขับ และซึมซับ แล้วพอมีงานแข่งก็เลยไปลองขับ แล้วพอเขาเห็นว่าขับได้ก็เลยให้ไปขับ แล้วก็ค่อยซึมซับมาเรื่อยๆครับ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ชอบที่สุดเลยน่าจะเป็น cross country ครับ เพราะว่ามันเป็นการแข่งกับตัวเอง แล้วก็มันเป็น เกมยาวครับ คือมันมันมันนานพูดง่ายๆกว่าเราอยู่กับรถนาน เราได้ขับนานครับ วันหนึ่งเราสตาร์ทแปดโมงจบสี่โมงเย็น แล้ววิ่งวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบกิโล เสน่ห์ของประเภท cross country นะครับ ก็คือหนึ่งเลย รถที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่รถที่ว่า modify อะไรเยอะแยะ มันเป็นรถเดิมๆ อีซูเดิมๆ แล้วก็เราก็ต้อง ใช้ไหวพริบทักษะ เพราะว่าทางที่เราไปเราจะไม่มีทางรู้ก่อน เราจะไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นมันทำให้เราได้ใช้ sense เราก็ร่วมกับผู้นำทาง ถ้าหลงก็คือไปไกลเลย จุดที่เราตัดสินใจมาเป็นนักแข่งคือ เรารู้สึกว่าเราชอบความเร็ว เรารู้สึกเราอยู่บนรถแล้วเรารู้สึก มีความสุข รู้สึกอิสระครับ เรารู้สึกว่ารถเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายครับ เวลาเราอยู่บนรถอะเรารู้สึกปลอดภัยแล้ว ผมก็บอกไม่ถูกอะมันสามารถ control ได้ทุกอย่าง รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของเรากับรถมันเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรู้สึกอะมันจะต่างออกไปจากเดิม เพราะว่าเดิมพอเราขับออฟโรดอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ขับรถเล่นเองอะอันนั้นคือตัวเราเอง เราไม่ได้แข่งกับใคร แต่พอเราก้าวมาตรงนี้ทุกอย่างมีกติกา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแรงกดดัน และแต่ก็ยังมีแรงผลักดัน อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่ากลายเป็นว่าเราต้องการจะชนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องชนะตัวเราเอง พอเราแข่งไปทุกๆครั้งเราจะรู้เลยว่าไอการที่เราแพ้เนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ได้แพ้เขาหรอก เราแพ้ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ทำตามในที่เราคิด การแข่งรถอะครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนหนังชีวิตนะครับ คือจริงๆมันมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันมีเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของเครื่องยนต์กลไก บางทีเราทำดี บางทีรถก็อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่าผิดพลาดจาก ตัวสนามหรือตัวเราเองอะครับ ก็คือมีเรื่องราวเยอะมากครับกับการดราม่าอะไรพวกนี้ครับ คือหนึ่งเลยอ่ะมันมันต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ ผมชอบก็คือรูปลักษณ์เครื่องยนต์ความทนทานผมผมกล้าพูดคือที่ชอบตรงนี้ก่อน พอเราเราขับรถอีซูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยมั่นใจคือทำให้เราประสบความสำเร็จทุกครั้งอะพี่ โดยที่รถอะไม่ได้ทำอะไรเยอะอะมันเป็น pattern รถเดิม ไม่ได้แบบว่าปรับแต่งหรือทำอะไรให้มันแบบพิเศษกว่ารถธรรมดาที่ขายท้องตลาดแล้วก็ไอ้รถที่เราใช้งานกับไอ้รถที่เราแข่งอะ มันเหมือนกัน ขับคันนี้กับขับคันนี้มันก็เหมือนกันนะครับ ชีวิตประจำวันใช้รถ V-Cross เหมือนกันครับ แล้วก็ขับ เยอะมาก เพราะว่าผมต้องเดินทางไปแข่งบุรีรัมย์เกือบทุกอาทิตย์ สี่ร้อย โลอ่ะ วิ่งไปตลอด เวลาว่างจากการแข่งขันเนี่ย เวลาเครียดเราก็จะ ส่วนตัวผมชอบไปเที่ยวป่า ไปตกปลาไปอะไรเงี้ย ก็คือการพักผ่อนของผมก็คือเหมือนไม่ได้ไปพักกันแหละ <laughs> ไปลำบากอ่ะ คือเอารถออกไปลุยอะครับ ชอบ ชอบแบบนี้ครับ แต่ก็ไปได้ทุกที่ ไม่เคยต้องกลับมาซ่อมหรือว่ามาทำอะไรครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง เราได้พิสูจน์ความเป็น master พิชิตเส้นทางในไทย ปีนี้เตรียมลุยไปกับภารกิจระดับโลกสุดท้าทายของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads พิชิตหนึ่งในเส้นทางอันตรายที่สุดในโลก ลุยท้าโลก
ผมไม่รู้ล่วงหน้าว่าสิ่งที่จะต้องไปขับหรือสิ่งที่ต้องทำอ่ะคืออะไร แค่บอกว่าจะมีไปขับรถที่นิวซีแลนด์ แต่ไม่รู้หรอกว่าสภาพเส้นทางเป็นอะไรยังไง เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีไปขับที่เมืองควีนทาวน์นะ ชื่อ Never Road กับ Skipper เราก็เลยเข้าไป search รูป แล้วก็พอดูรูปเราก็คิดว่า อ๋อ เส้นทางแคบ คือท้าทายมากพี่ เพราะว่า ตกไปตายแน่ <laughs> นี่คือความความโหดของที่นู่นนะพี่อ่าก็ฝาก คนที่ติดตามด้วยนะครับ ผมก็อยากให้ลองเข้าไป search ดูนะครับนะ Isuzu นะครับ ในเพจ YouTube Isuzu ดูโฆษณา Master of All Roads Season สอง ครับ คือทุกอย่าง real หมดครับ สนุกมันแน่นอนครับ ลองลองเข้าไปดูครับ เหมือนหนังเรื่องนึงครับผมว่า <laughs> ลองเข้าไปดูกันครับ สำหรับแรงขับเคลื่อนและผลักดันเหรอครับ ผมมองว่าพอเราได้มาเป็นนักแข่ง ทุกๆอย่างมันเป็นแรงผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานพ่อหรือว่าทางบริษัท Isuzu เอง เราทำให้เรารู้สึกว่า ทุกคนนะ เขาคาดหวังกับเรา เราเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนที่เราเห็นอยู่เบื้องหลัง เป็นร้อยร้อยคนเนี่ย เราเลยต้องทำให้สำเร็จทุกครั้ง ครับ เรามองว่าเราจริงจังมากๆกับการแข่งรถครับ มันเป็นชีวิต มุมมองงี้ เพราะว่านอกจากการแข่งขันเราจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าเราพลาดขึ้นมาก็ชีวิตเหมือนกัน